ก็โอเคนะครับกับสวัสดีมิตรรักชาวเกษตรทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผมเอ็มคนเดิมเลยนะครับนะซึ่งคลิปในวันนี้นะ เราก็อยู่กันกับเกมที่เรารักอย่าง Anime World Tower Defense กันอีกแล้วนะ
私は。
赤ん坊、オタゲ打ってるぞ。乳児とは思えない綺麗だ。
うちの子、キャ
เย่และแล้ววันนี้ก็มาถึงนะ วันที่เราจะได้มาดูเจ้าฟรีเซอร์อีโวสักทีนะ หลังจากที่ทนทุกข์ทรมานกับการฟาร์ม damage มาเป็นเวลาค่อนข้างนานแสนนานนะ ก็นั่นแหละ อย่างที่บอกไปวันนี้เราจะมาดูฟรีเซอร์อีโวกันนะ นะ ซึ่ง คลิปนี้กูหมั่นไส้กูจะไม่ดูร่างแรกมัน เพราะฉะนั้นไปอีโวกันเลยอย่าให้เสียเวลา มา ปุ๊บ นี่พอทุกอย่างกดเลยร้านฮะ กูถามจริงมัน25 billion แล้ว มันยังไม่พออีกเลยอีกกระจึงหนึ่งเนี่ยฮะอีกกระจึงหนึ่งเนี่ย เย็ดโด อีกกระจึงหนึ่งเนี่ยฮะอีกกระจึงหนึ่งเดียวเองเนี่ยไอ้เชี่ยนี่โอเคมาต่อหลังจากที่เมื่อกี้หน้าแตกดังเพลงไปแล้วนะ คราวนี้ไม่พลาดแน่นอนไป มา ไอ้ฟรีเซอร์ขี้แอค แกควรจะต้องตายด้วยมือของฉัน โอ้โหมาแล้วสำหรับฟรีเซอร์เล่นกล้ามเนาะ Crystal Full Power นี่สุดเท่นะสุดเท่ ปึ๊บเรียบร้อยได้มาแล้วสำหรับเจ้าฟรีเซอร์อีโวเนาะ จึ๊บนี่ไง บวมน้ำมาแต่ไกลเนาะ มี cosmetic ก็ใส่ไปแล้วก็โอเคมาดู stat คร่าวๆของเจ้าฟรีเซอร์ร่างอีโวแล้วหน่อยละกันเนาะเจ้าฟรีเซอร์เนาะหรือว่าคริสเซอร์ Full Power เนี่ยก็อย่างที่รู้ๆกันเนาะมาจากเรื่องดราก้อนบอลเนาะซึ่งพี่แกเป็นตัวระดับ UR นะหาได้จากตัวทั่วๆไปแหละ นะส่วน stat คร่าวๆก็เป็นประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเราอัพเลเวลให้ตัน50เลยแล้วกันปุ๊บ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  โอเค50ก็เลเวลตันอยู่ที่50เนาะแล้วก็ค่า Modify อยู่ที่115 115แล้วก็100นะแล้วก็มี Category Leader เป็นบวก damage 120% นะแล้วก็มีเป็น Cosmetic เนาะสำหรับร่างนี้ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะก็จะคล้ายๆท่าที่มันยืนนั่นแหละคือกูก็ไม่รู้นะว่าทำไมกูใส่แล้วมันไม่ถึงไม่ display ให้นะต้องแก้อีกใช่ไหม โอเคมาแล้วนี่ก็เป็นประมาณนี้ก็คือ cosmetic ก็คือท่ายืนของไอ้ฟรีเซอร์เนี่ยแหละก็โอเคประมาณนี้ก็เดี๋ยวเราไปดูในเกมไปแล้วกันเนาะว่าสำหรับเจ้าฟรีเซอร์ร่าง ยก weight แล้วเล่นกล้ามแบบบึกบึนเนี่ยมันจะเป็นยังไงกันบ้างนะตัวที่แม่งโคตรจะน่าหมั่นไส้เลยนะ ก็โอเคนะแล้วก็เข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันละกันนะว่าสำหรับเจ้าฟิสเซอร์เนี่ยมันจะเป็นยังไงกันบ้างเนาะแม่งเข้าเกมมาแล้ว cosmetic bug อีกแล้วนะก็โอเคเดี๋ยวเราไปดูโมเดลของพี่แกละกันเนาะว่ามันจะเป็นยังไงนะ ก็โอเคเนาะสำหรับโมเดลของเจ้าฟริเซอร์ก็เป็นประมาณนี้นะก็อย่างที่บอกไปเนาะไปเล่น weight มากล้ามบึกบึนเชียร์นะ ก็นั่นแหละ มันคือโมเดลมันยกระดับจากร่างเมื่อกี้ขึ้นมาค่อนข้างเยอะแยะมากๆเลยเนาะแล้วจากที่เห็นนะหางแม่งขยับได้ด้วยแล้วหางมันขาดเหรอคือกูไม่เคยดูดราก้อนบอลเนาะคือกูก็ไม่รู้นะว่าไอ้ฟิสเซอร์ร่างเนี้ยมันคืออะไรนะแล้วหางแม่งขาดด้วยนะคือมัน bug เหรอหรือว่ามันเป็นในเรื่องมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะกูก็ไม่รู้เนาะ แต่เท่นะโดยรวมถือว่าเท่นะนี่อยู่ดี ทำรายละเอียดแม่งอย่างเจ๋งอ่ะ ติดหนังเดียวเนาะคือโมเดลมันดูบวมๆไปหน่อยเหมือนนักกล้ามมากไปหน่อยแล้วก็ถ้ายืนธรรมดาเนี่ยมันดูแบบดิ้นเยอะไปหน่อยเนาะคือแบบถ้าปรับให้มันดิ้นช้ากว่านี้นิดนึงมันก็จะเท่กว่านี้ขึ้นนะ ก็นั่นแหละโดยรวมโมเดลเป็นประมาณนี้นะค่อนข้างเท่อย่างมากเลยนะ ก็โอเคนะสำหรับค่าวางขั้นต้นของเจ้าฟริเซอร์ก็อยู่ที่ 2,500 นะเดี๋ยววางกันเลยปึ๊บโอเคเนาะพี่แกเป็นตัวเขานะ เปิดยังโอเค มาก็สำหรับ damage ต้นของเจ้าฟิสเซอร์เนาะก็อยู่ที่ 17,623 นะแล้วก็ระยะอยู่ที่57เนาะ SPA หรือความเร็วโจมตีอยู่ที่5วิเนาะพอวางขั้นแรกตีไปแบบ circle เนาะกลางๆนะไม่เล็กไม่ใหญ่นะแล้วก็ตีแอร์เนาะเพราะว่าเป็นตัวยืนเขานะแล้วก็มี passive ติดตัวเป็น Less ATK เนาะก็คือจะเพิ่ม damage ทุกครั้งที่โจมตีแสดงว่าฟิสเซอร์ตัวนี้ damage ไม่คงที่แน่นอนนะ ประมาณนั้นก็เดี๋ยวเรามาดูท่ากันเลย ก็เป็นการใช้จานเนาะ จานร่อนอ่ะก็เป็นการเสกจานร่อน2อันเนาะแล้วก็เฟี้ยงใส่มอนนะเปี้ยง อีกทีดิ ฟึบฟึบ เปี้ยวก็เป็นประมาณนั้นนะเสกจานร่อนแล้วก็พุ่งใส่มอนนะเดี๋ยวอัพต่อแล้วกันปึ๊บปึ๊บโอเคขั้นต่อไปเนาะชื่อท่าว่า Dead Ball เป็น Circle นะก็จะบวก damage อีก 29,879 เนาะแล้วก็บวกระยะอีก 10 นะแล้วก็บวก SPA อีก 3 เนาะก็จะตีเป็น 8 วินะใช้ค่าอัพอยู่ที่ประมาณ 8,500 นะก็เดี๋ยวอัพเลยแล้วกัน ปึ๊บ โอเควงก็จะใหญ่ขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะ อ๋อก็คือท่านี้ก็เป็นท่าอัพตันของร่าง UR ร่างแรกนั่นเองนะสำหรับท่านี้ ปึ๊บ ตึงตึงตึง เปี้ยงเฮ้ยแม่งเท่นะ มาดูท่าแอนิเมชันดิ ปุ๊บ ตึงตึงตึงเตะลูกบอลแล้วก็ตูมเฟี้ยงใส่มอนนะเฮ้ย particle สวยว่ะ อีกทีดิ เตะลูกบอลปุ๊บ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 แล้วเฟี้ยงไปตึง เท่นะเออท่านี้ค่อนข้างเท่นะแล้ววงแม่งอย่างใหญ่นะเออตอนนี้ตีไปแล้ว100,000นะก็ถือว่า damage ยังน้อยอยู่นะสำหรับ patch ปัจจุบันนะเออก็เดี๋ยวอัพต่อเลยแล้วกัน ปุ๊บ ปุ๊บโอเคขั้นต่อไปเนาะชื่อท่าว่า Dread Plasma Beam เนาะตีเป็นลายนะเอออันนี้แย่ละก็จะบวก damage อีก 59,759 เนาะแล้วก็บวกระยะอีก 10 เนาะแล้วก็บวก SPA อีก 1 วินะก็จะตีเป็น 9 วิเนาะแล้วก็ใช้ค่าอัพอยู่ที่ประมาณ 14,500 นะก็เดี๋ยวอัพไปลัน ปึ๊บโอเคตีเป็นลายนะคืออันเนี้ยกากแล้วถ้าตีเป็นลายนะเออไหนดูท่าสิโอ้โห โอ้โห ไหนดูดิ ชึบ ชิงหูยท่าโคตรเท่ แอนิเมชันแม่งโคตรเฟี้ยว ไหนดูดิ ชึบ ปุ๊บเปี้ยงโอ้โห แอนิเมชันโคตรเท่เลย particle ก็สวยนะสำหรับฟรีเซอร์เนาะ แต่ติดแค่ว่ามันตีเป็นลายเนี่ยแหละนะถ้าตีเป็นแบบ circle เมื่อกี้แม่งค่อนข้างเก่งนะเพราะว่าตีเป็นลายเนี่ยมันจะได้ระยะที่เล็กลงไงคือเห็น circle ว่า circle แม่งใหญ่มากเลยพอเป็นลายปุ๊บลายมันจะเล็กนะเออจริงๆน่าจะสลับท่านี้กับท่าเมื่อกี้นะเออก็นั่นแหละประมาณนี้นะสำหรับท่านี้เนาะชื่อท่าว่าอะไรนะอะไร beam beam อะไรสักอย่างหนึ่งอะ Dead Beam เนาะเออก็สวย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 ก็เดี๋ยวอัพต่อเลยแล้วกันนะปึ๊บปึ๊บโอเคอัพตันแล้ว ก็สำหรับ damage อัพตันของเจ้าฟรีเซอร์เนาะก็อยู่ที่ 438,206 เนาะแล้วก็ระยะอยู่ที่ 155 นะแล้วก็ SPA หรือความเร็วโจมตีอยู่ที่ 9 วิเนาะพออัพตันตีเป็นแบบทรงลาย AOE นะเออแล้วก็ตีแอร์เนาะเพราะว่าเป็นตัวยืนเขานะแล้วก็มี passive ติดตัวเป็น Red ATK เนาะหรือว่าเพิ่ม damage ทุกการโจมตีนั่นเองเนาะซึ่งจะทำให้ฟรีเซอร์มี damage ที่ไม่คงที่นะเออก็เดี๋ยวเรามา buff กันเลยแล้วกันนะ ปุ๊บ buff เมอร์ลิน แล้วก็ buff น้องไอ ปุ๊บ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  โอเค พอ buff แล้ว damage อยู่ที่ 900,000 นะ 900,000 โอเคดันเป็น1 ล้านแล้วเพราะว่ามี Raise ATK เนาะก็ damage อยู่ที่ 1,1,657 เนาะแล้วก็ระยะอยู่ที่188นะค่อนข้างที่จะกว้างอยู่นะเออแต่ติดอย่างเดียวเนาะที่มันเป็นลายนะถ้าเป็นแบบ AOE นะแม่งค่อนเก่งเลยนะเออมันอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะเลย nerf ให้กลายเป็นลายเนาะเพราะว่าถ้าสมมุติว่าให้เป็นแบบ circle มันอาจจะ OP เกินแล้วมั้งนะเออ ก็นั่นแหละสำหรับ damage ฟรีเซอร์ก็เป็นประมาณนี้เนาะเออ ก็นั่นแหละประมาณนี้นะสำหรับเจ้าฟรีเซอร์นะถือว่าเก่งอยู่นะเออก็โอเคนะจบกันไปแล้วเนาะสำหรับการมาดูเจ้าฟรีเซอร์นะก็เป็นไงกันบ้างส่วนตัวกูคิดว่าอาจจะคุ้มค่ากับการทำมั้งเออถึงแม้ว่า หนทางในการได้มันมาค่อนข้างที่จะแสนยากจะลำบากอยู่นะเออคือการหาของให้มันอ่ะไม่ยากเท่าไหร่หรอกมันยากคือฟาร์ม damage เนี่ยแหละเออก็นั่นแหละประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับเจ้าฟรีเซอร์นะมันไม่ใช่ลูกรักเนาะกูจะอวยอะไรก็ไม่ได้มากมายนะเออก็นั่นแหละประมาณนี้แล้วกันไปแล้ว Bright.